สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าพักนี้เจ้ากรรมนายเวร ให้อภัยกับกุศลใดที่คุณทำ นะกับกุศลใดของคุณ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย อาจจะไม่เช็คพลังงานนะคะ นึกถึงกุศลที่คุณได้บำเพ็ญ พักนี้เจ้ากรรมนายเวร ให้อภัยกับกุศลใดที่คุณทำ ขอไพ่บอกที คุณมีสมาธิในการกรวดน้ำใช่หรือไม่ จิตใจคุณจะนิ่งเวลาคุณกรวดน้ำใช่ไหม ถ้าใช่ เนี่ยค่ะ เวลาที่ ข้างในคุณนิ่ง คุณอธิษฐานพลังการขออภัยจากคุณ นะคะ เขาให้อภัยนะ ไม่จำเป็นว่าทุกคนต้องแบบกรวดน้ำเสมอไป แล้วแต่จริต ของใครของมันนะทุกคน บางคนอาจจะแค่นึกภาพก็ได้นะ เขาให้อภัย ทำไปเรื่อยๆนะ คุณเกิดความสบายใจ เวลาคุณกรวดน้ำแล้วคุณรู้สึกว่า เวลาที่คุณปฏิบัติหน้าที่หรือทำกิจการใดๆแล้ว เหมือนมันอิ่มเอม มันอิ่มอยู่ตลอดเวลา มีความมั่นใจในการลงมือลงแรงทำหน้าที่หน้าที่นั้นจะเป็น งานบ้าน เป็นการดูแลบ้าน หรือเป็นการปฏิบัติหน้าที่ในที่ทำงานอะแล้วแต่คุณมีสมาธิมากขึ้น คุณดู มันเป็นความสุขแบบปิติอะค่ะมันเย็นอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละนะ เขาให้อภัย ถ้วยขึ้นมาอีกนะคะ การดูแลใส่ใจบิดามารดา ความกตัญญู เป็นคิงถ้วย การที่ มีน้ำอดน้ำทนกับคำบ่น นะคำเตือนหรือว่า จุกจิกจู้จี้ของบิดามารดา หรือผู้มีพระคุณของคุณ นะมีความอดทนแกร่งนะคะ ไม่สู้กลับนะคะแต่ก็แบบ พอแล้วนะเอาแล้วนะหนูเข้าใจแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีความร้อนนะคะ <laughs> อยากที่จะ โต้ตอบนะคะแต่ก็ หาอะไรทำดีกว่า <laughs> นะ อันไหนดีบางทีคำสอนจากท่านนะคำพูดจากท่านอะเหมือนท่านบ่นแค่นั้นแหละนะแล้วก็จบๆไป ใครทำได้ก็อนุโมทนาด้วยนะตรงเนี้ย ทีนี้มันจะมีพลังงานที่ การทำงานกิจการร้านค้าหรือกิจกรรมใดๆอะ ที่ตัวคุณ ใส่ใจในหน้าที่ ตั้งอกตั้งใจในการแก้ไขปัญหาในการวางแผน มีพลังงานที่แบบ ทำให้คุ้มอะคุ้มค่ากับที่เขาให้รายได้เรา คุ้มค่าจ้าง บางคนอาจจะใช้เซนส์ใช้สัญชาตญาณ นะคะเข้าไปเกี่ยวข้องในกิจการในการกระทำ แต่มันเป็นการกระทำที่เหมาะที่ควรนะไม่ใช่แบบเล่ห์กลมายามีมารยาใดๆนะคะ บางคนมีของเก่า แต่ว่า ใช้ของเก่าให้เกิดประโยชน์มากที่สุดช่วยเหลือผู้คนเป็นในด้านการกุศล บางคนเป็นนักพยากรณ์ก็พยากรณ์ไปในด้านของ ไม่ได้ไปฟันธงหรือว่าไป ทำให้พวกเขารู้สึก ไปในด้านของคุณไสยมนต์ดำไปในด้านของต้องเสียทรัพย์สิน หลอกลวงเขา จะชี้ทางสว่างให้พวกเขามากกว่าต้องปฏิบัติอย่างนี้อย่างนี้นะเขาพบผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่เขา แบบ <coughs> ผ่านการภาวนามานะอะไรอย่างเงี้ย The Magician ก็คือผู้ที่เป็นอริยะในการ ผ่านการวิปัสสนากรรมฐานอะไรเงี้ยพระอริยะ ของจริงคือประมาณว่าเข้าไปพบของจริง ปฏิบัติดีปฏิบัติจริง การชี้แนะอะค่ะเนี่ยเขาได้กุศลเขารู้สึกแบบโอ้อนุโมทนาให้อภัยนะบัดเดียวนั้นเลยนะ เนี่ยหกไม้ ใช่เลยนะคะ เผลอๆนะ ไปกับคุณด้วย เวลาที่ถ้าคุณมีโอกาสได้เข้าพบผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยตัวเองอะ ไปด้วยไปฟังธรรมไปได้รับพลังงานดีๆจากผู้ที่มีความเป็นอริยะเจ้าพระเถระ แต่การที่คุณไกด์ให้เขาได้ไปพบของจริงอะมันเป็นกุศลที่แบบมหาศาลมากเลยนะคะ หกไม้อะสำเร็จอัศวินขี่ม้าขาวมา คุณได้แบบกุศลสองเท่าอะแต่ไอไม่ได้อยากให้คุณแบบ คลั่งบุญคลั่งกุศลคลั่งจนแบบไม่มาตรงจุดตรงกลางนะยังไงเราก็ต้องมาอยู่ในจุดสมดุลจุดตรงกลางอยู่ดี ไม่ได้อยากได้กุศลจนเกินไปหรือไม่ได้แบบโอ้ไม่ทำอะไรเลยจนมีแต่อกุศลไม่ใช่เอาแบบ ทำแล้วโล่งๆสบายใจพอดีพองามนะคะ ก็อาจจะบอกเขาไปในลักษณะนั้น ด้วยความเป็น The Magician อะคุณมีวิธีในการบอกอยู่แล้วแหละ แล้วคุณมองออกด้วยว่าเขา ควรทำยังไงคนที่มาขอคำปรึกษา บางทีอาจจะเกี่ยวในเรื่องของการงานจริงๆนะก็คือว่าให้คำแนะนำชี้แนะ ช่วยเหลือผู้คนให้เขาได้งานน่ะไม่กลัวเขาได้ดีกว่า เฮ้ยเธอเหมาะกับตำแหน่งนี้เอาดิ ลองดูนะ ช่วย support ช่วยเชียร์นี่เขามีประกาศงานอยู่ตรงนี้ลองไปสมัครดูสิเราได้ตำแหน่งดีได้เงินเดือนดีด้วยนะ ช่วย support ผู้คนในด้านการงานหรือไม่ก็เป็นอัศวินขี่ม้าขาวไปช่วยเขาเองเลยทั้งวางแผนด้วยแล้วก็เข้าไปช่วยเลยด้วยตัวเองด้วย แรงกายแรงใจ เก้าถ้วย ทำโรงทานหรือเปล่านี่เก้าถ้วย ให้ความสุขสนุกสนานกับผู้คนรอยยิ้มนะ ให้รอยยิ้มให้ความสุขเป็นพลังงานเป็นออร่าแห่งความสุข ความเบิกบานในจิตใจเนาะพลังงานตรงนี้รับได้ ด้วยจากข้างในเลยแสดงว่าคุณเวลาที่คุณ มีทุกข์ก็รับรู้ได้ว่าอ๋อทุกข์เดี๋ยวก็ผ่านไปได้มันเป็นบททดสอบเดี๋ยวค่อยๆผ่านไปแล้วกันเจ้าทุกข์มาแล้วเหรอยินดีต้อนรับนะ ฉันก็จะค่อยๆเรียนไปค่อยๆเคี่ยวเข็นตัวเองไปค่อยๆฝึกให้ตัวเองดีขึ้น ผ่านไปยิ้มรับไม่ว่าทุกข์หรือสุขยิ้มรับทั้งหมดเลยทุกสิ่งเกิดขึ้นล้วนดีเสมอ มันก็เลยพลังงานข้างในมันก็เลยแบบ มันมองแบบมันคือความจริงอ่ะมันอะไรเข้ามาก็ปิติได้อ่ะ พลังงานตรงนั้นแล้วมันก็เลยดึงดูดให้ผู้คนเขา รู้สึกยินดีด้วยแล้วทีนี้ลองนึกว่าเจ้ากรรมนายเวรอ่ะ พลังงานที่คุณมีอ่ะโอ้ออร่าแบบเนี้ยอยากเข้าใกล้อยากติดตามไปไหนมาไหนด้วยมันเย็นมันสบายใจ ให้อภัย ไม่ได้คิดแค้นกันไม่เครียดแค้นไม่โกรธแค้นเลยพลังงานแบบนี้ แม้แต่ศัตรูคู่อริก็ยัง อ่ะฝากไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันวันหลังอ่ะเผลอๆลืมด้วยนะไม่มาเอาคืน The Emperor The Emperor เหรอ <laughs> เวลาที่คุณ มันเป็นในด้านของ The Emperor โอ้ พลังงานโรงทานก็ยังอยู่นะ ใครเป็น ชอบเลี้ยงไหม ชอบเลี้ยงผู้คน หรือชอบทำโรงทาน หรือชอบช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าพ่อเมืองแม่เมืองอย่างเงี้ย ผู้ที่มีอำนาจ เข้าไปช่วยเข้าไปเป็นเหมือนกับมีอะไรให้ เรียกใช้ได้นะคะ มีอะไรก็บอกได้เลยนะครับ อะไรอย่างเงี้ย บริการอะไรก็บริการจากใจ My Service การทำโรงทานก็เหมือนกับทำจริง ๆ นะคะ ของนี่ต้องมาแบบสะอาดสะอ้านนะ คน ที่มาเป็นพนักงานเสิร์ฟหรือดูแลหรือตักของให้นี่ต้องมีหมวกมีอะไรนะ ไม่มีผมไม่มีอะไรเล็บอะไรเงี้ย เสื้อผ้าสะอาดสะอ้านกลิ่นปากกลิ่นอะไรเงี้ยต้องแบบเฮ้ยใส่แมสหน่อยก็ดีไหมบางทีนะคะ หรือถ้าถอดแมสก็ดูแลแบบ สะอาดอะมันมีคำว่าสะอาดเนี่ยไอถึงแบบไอถึงพูดถึงกลิ่นปากกลิ่นตัวอะไรเนี่ยดูแลตัวเองได้แบบ ให้ดูแลตัวเองได้ดีคือ ถ้าทำอะไรคือทำให้บริสุทธิ์เลย ทั้งผลิตภัณฑ์ ทั้งผลลัพธ์ ทั้งผู้ที่ดูแลงานควบคุมการผลิตอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นในลักษณะนั้นคือทำถึงทำดีทำจริงทำแล้วเป็นคุณาประโยชน์อะไรมาก ๆ เลยอะนะแล้วก็ไม่ได้ต้องการว่า ยังไม่รู้เลยว่าอยากได้ต้องการอะไรอะคืออยากให้อะมีใจที่เป็นผู้ให้อะ ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจอะหนึ่งถ้วยเก้าถ้วย The Emperor อะ สั่งเนี่ยมาจากใจจริง ๆ นะ สั่งงานอะ เลี้ยงอะไรบางทีแบบเลี้ยงเลยค่ะ เลี้ยงด้วยความบริสุทธิ์ใจเลย เนี่ยเขา นะเจ้ากรรมนายเวรรู้สึกแบบ ให้อภัยไปแล้วนะคะ สี่เหรียญ สี่ไม้ โอ้สี่เหรียญสี่ไม้10ถ้วย คุณดูแลพวกพ้องดูแลญาติพี่น้องหรือว่าครอบครัวของคุณอะหรือไม่จำเป็นต้องเป็นคนเยอะก็ได้ คืออยู่ใน ใต้อานัตของคุณให้เขาได้มีความรู้สึกแบบคิดถึงคุณอยู่ตลอด คุณทำอะไรไม่รู้อะเหมือนทำให้ดีที่สุดเวลาจากมาก็เขาคิดถึงคุณงามความดีของคุณ การดูแลเอาใจใส่ของคุณจากจิตใจที่บริสุทธิ์จริง ๆ ให้ความมั่นคง ให้ความอบอุ่น ให้ความผาสุกกับพวกเขา นะคนในครอบครัวคนในบริษัทนะรู้สึกแบบรักคิดถึงคุณ กลับมาอีกนะเราเจอกันใหม่นะอย่างเงี้ยขนาดตัวเป็นๆของมนุษย์ของผู้คนยังรู้สึกคิดถึงเลย แสดงว่าคุณต้องทำคุณงามความดีอะไรไว้เยอะแยะมากมาย ซึ่งมันก็ทำให้เจ้ากรรมนายเวรเขารู้สึกแบบ ให้อภัยคุณ หรือเจ้ากรรมนายเวรนี้อาจจะเป็น มนุษย์ก็ได้นะไม่ใช่เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่แบบ แค่มองไม่เห็นอย่างเดียวอะ ถ้าเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นพลังงานที่แบบเหมือนอย่างเช่นเรามีกายหยาบอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่า คุณทำเยอะกว่าที่เขาต้องการอีกนะเขารู้สึกคิดถึงจังเลยเขารู้สึกผิดด้วยซ้ำบางที สามถ้วยคือมันใช่นะ การที่คุณอาจจะจัดงานสังสรรค์หรือทำบุญขึ้นบ้านใหม่หรืองานมงคลอ่ะคือทำถูกทำถึงไปแล้วอ่ะเขาได้รับนะคะนะเขาได้รับผู้ล่วงลับแม้กระทั่งบรรพบุรุษ นะ ใครก็ตามที่คุณเอ่ยถึงหรือเคยได้ผูกพันกันมาที่เคยอาจจะเคยเป็นนักรบเป็นอะไรที่เคยห้ำหั่นกันมานะ <laughs> เป็นนักรบนะไพ่ดาบได้รับอย่างเร็วแล้วก็อาจจะไปแล้วด้วยนะให้อภัยแล้วด้วย นะ การได้เลี้ยงแบบ เหมือนเลี้ยงบรรพบุรุษอะเลี้ยงบรรพบุรุษเลี้ยงนักรบ จะเป็นองค์กษัตริย์หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย ที่จะมีพิธีใหญ่ๆพิธีกรรม หรือ บรรพบุรุษของเราเป็นนักรบเป็น ผู้ที่มี ยศมีตำแหน่งอะไรเงี้ยท่านได้รับแล้วท่านก็รู้สึกว่า บางท่านนะปกปักรักษาต่อไปเลยนะคะ การปฏิบัติที่ไม่ท้อถอยของคุณนะคะคุณกำลังปฏิบัติอะไรอยู่ นะคะเนี่ยมีการขอคำแนะนำนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนทำงานการเป็นนักศึกษาหรือไม่ก็อาจจะไม่ได้อยู่ในสถานที่ปฏิบัติเลยก็ได้ แต่คุณพยายามเรียนรู้เอาคำสอนนั้นมาปฏิบัติจริงลงมือทำเลยนะคะยังไม่คาดหวังผลนะแต่ทำก่อน ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าถึงผู้ไพ่พระไอบอกเสมอว่าเป็นพระอริยสงฆ์อริยเจ้าของแท้ ผ่านการปฏิบัติมาอย่างโหดผ่านศึกในป่าในถ้ำในอะไรมาอย่างเงี้ย นั่นแหละ ท่านจะมี ฤทธิ์อภินิหารอะไรเป็นของแถมของท่านไอไม่รู้อะแต่ว่า เนี่ยเหมือนคุณ ได้รับคำสอนหรือว่า เวลาคุณมีอะไรติดขัดอะมันเป็นคำสอนที่เรียบง่ายแต่มันจริงแล้วมันมีพลังต่อให้คนอื่นพูดคำคำเดียวกับท่านเนี่ยคุณก็ไม่รู้สึกแบบอยากที่จะทำแต่คำสอนของท่านเป็นแรงบันดาลใจ ตรงเนี้ย เพราะคุณลงมือปฏิบัติจริงเอาจริงไงไม่หยุดนะ temperance ก็คือ ถ่ายเทพลังงานแล้วคุณเหมือนขัดพลังงานตัวเองด้วย คุณถึงเป็นคนที่ไม่กลัวความทุกข์ความทุกข์มาเพื่อขัดพลังงานเพื่อที่จะ up level ตัวเองนะคุณเหมือนเปลี่ยนเวอร์ชันไปเรื่อยๆดี เป็นพลังงานที่แบบดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยพลังงานความถี่สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ สิ่งนี้เจ้ากรรมนายเวรให้อภัยเร็วมากเลย เรายิ่งมีผู้แบบปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคอยแบบ ไม่ใช่คอยสิคือให้เวลาคุณ ไม่ห่างหาย ถ้าเป็นผู้ที่เหมือนยิ่งใหญ่นะแต่เอาจริงๆท่านธรรมดามาก เพราะว่าบนโลกใบนี้มีแต่สิ่งที่เคลือบมีแต่สิ่งที่เป็นมารยามายาเคลือบไว้อยู่ไม่ได้ธรรมดาหรอกนะ ต้องอวดโอ้ต้องมีกิเลสถมทับแต่ว่าผู้ที่เป็นอริยะแท้จริงแล้วเนี่ย ท่านคือเหมือนกับ บริสุทธิ์เหมือนทารกน้อยแต่ว่ามีปัญญามี wisdom รู้ทันสัญชาตญาณอย่างเงี้ย แล้วมีคำสอนที่ มันธรรมดานะแต่เราไม่เคยได้ยินแต่เราเปิดหนังสือเล่มไหนก็ไม่มีคำที่ท่านสอนแบบนี้เลยอะเพราะมันเป็นความรู้ของใครของมันเป็นธรรมชาติของใครของมันที่ท่านได้รับมา ครูบาอาจารย์แต่ละคน มีความเป็นอริยะเหมือนกันแต่ คำสอนไม่เหมือนกันแต่สุดท้ายท้ายสุดใช้เอามาปฏิบัติได้เนี่ย ผลลัพธ์เนี่ยเหมือนกัน ทีนี้ผลลัพธ์ตรงนี้เขาร่วมอนุโมทนาด้วยเขารู้สึกว่ามันจริง เอาใช้ได้จริงคุณมีพลังงานเผลอๆคุณคือพลังงานผู้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองด้วยซ้ำทำไปทำมา แล้วพลังงานตรงนี้พลังงานดีเนี่ยมันก็จะทำให้ ถ่ายเทไปหากับเจ้ากรรมนายเวรของคุณให้อภัยโดยอัตโนมัติอะพลังงานตรงนั้นอะ อาจจะเป็นระบบของเขานะคะเมื่อถึงตรงนี้ตรงนี้แล้วควรที่จะ อนุโมทนาได้แล้วนะอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนแต่ว่า คุณทำในสิ่งที่1 2 3 4 5 6นี้หรือเปล่า อย่างเงี้ยคุณก็จะเห็นผลของคุณเองว่าทำไมชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองขนาดนี้ คุณเกินฝันขนาดนี้แต่คุณก็ยังโน้มลงมาเหมือนรวงข้าวที่สุกเต็มที่แล้วก็ยังโน้มลงมายังธรรมดาได้อยู่ พยายามถ้ารู้ว่าตัวเองมีกิเลสมีอัตตาก็รีบตัดหัวตัวเองรีบ ตัดอัตตาตรงนั้นออกไป รีบธรรมดาที่สุดแต่ก็ไม่ใช่แบบคุกเข่าหรืองอม ดูถูกตัวเองจนไม่มีความมั่นใจก็ไม่ใช่อ่ะ มันจะมีพลัง wisdom อยู่ในตัวของคุณเองคุณรู้ว่าคุณควรอยู่ตรงไหนคุณควรทำอะไร รักตัวเองยังไงให้พื้นที่กับตัวเองยังไง ปฏิเสธเป็น อย่างเงี้ย คุณเป็นอิสระกับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่อยู่ภายใต้อานัตของใคร เชื่อไหมว่าแม้กระทั่งถ้าเกิดคุณไปพบครูบาอาจารย์จริงๆอ่ะท่านไม่กักคุณไว้หรอก ท่านให้คำสอนคุณแล้วให้คุณไปปฏิบัติไปใช้ชีวิตนะเอาคำสอนนี้ไปประยุกต์ใช้ แล้วคุณก็เข้าใจด้วยว่าการที่คุณให้อะไรท่านได้ท่านไม่ได้ต้องการ ทรัพย์สมบัติอะไรเลยท่านแค่ ประมาณว่า ขอพลังงานส่วนตัวพื้นที่ส่วนตัวแค่นั้นนักปฏิบัติ สิ่งที่นักปฏิบัติชื่นชอบนะไอเดานะพื้นที่ส่วนตัวเวลาส่วนตัว นานๆพบปะกันทีพูดคุยกันทีมีข้อสงสัยอะไรก็ถามกันได้คือท่านจะมีเวลาของท่านแหละ แล้วคุณปฏิบัติได้นะเข้าถึง The Fool เนี่ยปลดล็อกทางจิตวิญญาณ เป็นอิสระจาก ทรัพย์สมบัติที่อยู่ในโลกอะ สมบัติผัดกันชมเข้าใจดีสูญเสียได้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเข้าใจหมด น่าจะรับได้ด้วยแหละ เดทขึ้นมาทูขึ้นมาเข้าใจ มรณานุสติทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ไม่รู้ว่าตายวันตายพรุ่งนาทีนี้หรือนาทีหน้าเป็นเรื่องธรรมดา ความตายก็คือมันก็แค่หมดลมอะลมหายลมไม่มีลมและยางรถอะ ก็แค่นั้นแต่จิตยังอยู่ ไม่ได้หายไปไหน เวลาที่คุณติดขัด แล้วคุณก็เป็นคิงดาบ แม้จะมีอิสระ แม้จะมีความบริสุทธิ์ผุดผ่องในตัว อย่างที่ไอบอกว่าเหมือนพลังงานเหมือนเด็กเนาะ พลังงานเหมือนทารก แต่ว่าเวลาที่เจอปัญหา แต่จะมีพลังงานของ wisdom ที่ความเฉียบคมอะเข้ามา พาตัวเองให้รอดเสมอนะคะหนึ่งเหรียญเขาให้ อภัยคุณ แล้วแถมยัง ไอมีความรู้สึกแบบว่า ให้พรคุณกลับด้วยนะว่าเออ มันเหมือนกับ ถ้าคนตัวเป็นๆถ้าสมมติว่าเราเป็นหนี้เขาหนี้กรรมหนี้เวรหรือหนี้บุญคุณเขาเราใช้หนี้เขา เขารอมานานเขาอาจจะแบบเออพ่อคุณแม่คุณเอ้ยอย่าทำแบบนี้กับใครนะอะไรเงี้ย ไปขอให้ได้มี ความมั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองไปนะอะไรเงี้ยเราจบกันแค่นี้ก็จะมีนะเจ้ากรรมนายเวรบางท่านที่แบบเขา บางทีเราโหดกับเขาเกินไปอะเขามีความทุกข์อยู่เขารอเราอยู่ เราไม่ให้เขาสักที แต่ว่าด้วยความจำเป็นเราอาจจะลืม หรือว่าด้วยบุพกรรมของเขาด้วยก็ได้นะ ที่แบบอาจจะมาเจออย่างเราเนี่ยแต่สุดท้ายท้ายสุดคือมันเคลียร์กันจบไง มันเคลียร์กันจบแล้วเราก็ต่างคนต่างไปค่ะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ